Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก ถ้าพูดถึงรถ SUV ที่ขายดีที่สุด ในไทยหนึ่งในนั้น ต้องมีชื่อของ Honda Control V แน่นอน และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ก็กลับมาอีกครั้งกับ Control V รุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งเรื่องดีไซน์ความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ใส่ มาแบบจัดเต็มกว่าเดิมคราวนี้ Honda ตั้งใจให้ Control V เป็นรถครอบครัวระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่แรกเห็นหลายคนต้องร้องว้าวแน่นอน เพราะดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Control V ดูสปอร์ตและหรูหราขึ้นมาก กระจังหน้าทรงใหม่ ขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยเส้นโครเมียมให้ความรู้สึกแข็งแกร่งไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบดีไซน์เรียวคม พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบใหม่ ที่ให้แสงสว่างชัดเจนกว่าเดิมเส้นสายรอบคันเน้นความพลิ้วไหว แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Control V เอาไว้ได้อย่างลงตัว ด้านข้างตัวรถดูยาวขึ้น และมีเส้นหลังคาที่ล่าสวยล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่ ช่วยให้ภาพรวมของรถดูมีพลังมากขึ้น ด้านท้ายเปลี่ยนใหม่ หมดไฟท้ายแบบ Signature L-Shape ที่ทำให้ดูพรีเมียมเหมือนรถยุโรป และยังมีระบบเปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบ HANDS Free แค่ขยับเท้าใต้กันชนก็เปิดได้สะดวกสุดๆ เหมาะสำหรับคนที่ถือของอยู่เต็มมือ เข้ามาดูในห้องโดยสารกันบ้าง Honda Control V สองพันยี่สิบหก ยกระดับความหรูหราขึ้นอีกขั้น ตั้งแต่การใช้วัสดุภายในที่เป็นหนังแท้ และวัสดุนุ่มพิเศษ การตกแต่งด้วยลายไม้ และโครเมียมแบบใหม่ ให้บรรยากาศหรูหราเหมือนอยู่ในรถยุโรปเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ ส่วนเบาะแถว สอง สามารถปรับเอนได้และมีพื้นที่วางขากว้างขวางมาก และถ้าเลือกเป็นรุ่น เจ็ด ที่นั่งเบาะแถว สาม ก็สามารถพับได้เรียบทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างจุใจ ระบบ Infotainment จัดเต็มด้วยจอสัมผัส ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอมาตรวัด เป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด สิบสอง นิ้ว ให้ข้อมูลชัดเจนทุกการขับขี่ และแน่นอนระบบเสียงจาก Bose ก็ถูกติดตั้งมาในรุ่นท็อป ให้เสียงใสคมชัดฟังเพลงเพลินตลอดการเดินทาง สำหรับขุมพลัง Honda Control V สองพันยี่สิบหก ยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และรุ่นไฮบริด อี เอช วี ที่ใช้เครื่องยนต์ สอง ศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า สองร้อยสี่ แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยให้ขับมั่นใจทุกสภาพถนน โดยเฉพาะเวลาออกทริปหรือขึ้นเขาลงห้วยระบบนี้ทำงานฉับไว และให้การทรงตัวดีเยี่ยม ด้านสมรรถนะ Honda ปรับช่วงล่างให้หนึบแน่นขึ้น แต่ยังคงความนุ่มนวลช่วยให้ขับทางไกลได้สบายและเงียบมากขึ้นกว่าเดิมการเก็บเสียงห้องโดยสารก็ทำได้ดีขึ้น ด้วยฉนวนกันเสียงรอบคันเรียกได้ว่าเป็น SUV ที่เหมาะกับครอบครัวจริงๆ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัด เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ เพราะ Honda จัดเต็ม ด้วยระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุด ที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และช่วยดึงกลับระบบเตือนรถในจุดอับสายตารวม ถึงกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้จอดรถหรือถอยเข้าซองง่ายขึ้นมาก ในส่วนของราคาคาดว่า Control V สองพันยี่สิบหก ในไทย จะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเบนซิน และอาจแตะถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดท็อป ซึ่งถือว่าไม่แพงเกินไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มาทั้งเทคโนโลยีความปลอดภัย และภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม สรุปเลยว่า Honda Control V สองพันยี่สิบหก คือ SUV ที่ครบเครื่องที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดตอนนี้มันผสมผสานระหว่างความสปอร์ตความหรูและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัวเหมาะกับทั้งครอบ